ก็เป็นวงเงินอยู่120 ล้านนะแต่ การดำเนินการเรื่องของธุรการเรื่องของโครงการอะไรจบไปแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงที่ปฏิบัติงานโครงการ ของชุมพลบุรีเนี่ยมีอยู่ตำบล เสร็จแล้วก็ห่วงการปฏิบัติก็คืออยู่ที่ การปฏิบัติงานโครงการขณะนี้คงจะภาพรวมแล้วจะได้ถึง 50% แล้วล่ะ น่าจะภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเบิกงบประมาณได้ถึง 70% ซึ่งถ้ามองถึงประโยชน์ที่พี่น้องราษฎรได้รับเนี่ยก็ เป็นการจ้างงานถึง 50% โครงการทุกโครงการเนี่ยจ้างงานแรงงานชาวบ้านแรงงานราษฎร 50% ก็จะทำให้ เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยดีขึ้น คือชาวบ้านมีงานทำมีรายได้ แล้วก็ยังส่งเสริมการสร้าง พัฒนาท้องถิ่น โดยใช้แรงคน พัฒนาให้ตรงเป้าหมายเพราะว่าโครงการแต่ละโครงการเนี่ยผ่านการประชาคมมาทั้งหมดนะครับ ต้องขอบคุณทางหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นของมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นของทหาร และก็ท่านนายอำเภอทุกอำเภอที่ช่วยกันดำเนินการโครงการนี้ ถือว่าทุกคนได้ทุ่มเทกันเต็มๆนะครับผลงานก็จะประจักษ์แล้วก็จะได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆครับนี่เนี่ยเรื่องของอนุมัติงบประมาณ 100% การปฏิบัติงานก็เริ่มสตาร์ท 100% ผลการปฏิบัติก็อยู่ประมาณ 40% นะครับสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ 70-80 บางตำบลก็สามารถที่จะเบิกเงินจ่ายค่าแรงไปบ้างแล้ว นะครับเพราะว่าค่าแรงกับค่าวัสดุกับการตรวจงานมันคนละส่วน ครับชาวบ้านเองก็ ในห่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะว่ามันเป็นต้นฤดูเขายังไม่ได้เริ่มเพาะปลูก ก็มีเวลาว่างที่จะไปรับจ้างใช้แรงงานไปช่วยโครงการแล้วก็ไปจ้างแรงงาน ก็พร้อมนะครับเพราะว่าเดือนหน้านี้ก็จะเข้าดูการเพาะปลูกแล้ว โครงการต่างๆก็จะแล้วเสร็จภายในพฤษภาเนี่ย นะครับชาวบ้านก็ดีใจ เพราะว่ามีโครงการที่ ได้หนึ่งเป็นโครงการที่ตามความต้องการของชาวบ้านสองชาวบ้านมีส่วนร่วม จ้างแรงงาน 50% ชาวบ้านก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะบ้านตัวเอง ครับ